ดูดี บ้าน
จบแล้วครับ อ่า
สวัสดีครับ ตอนนี้บ้านก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สองวันกว่าๆ ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงเย็น กำลังจะกลับแล้วครับ ตอนนี้ก็แจกของแจกขนมก่อน อ่า ข้างหลังบ้านนี้ห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ ต่อน้ำเรียบร้อยนะครับ เทพื้น ประตูอันนี้ก็เป็น โถส้วมนะครับ ส่วนตัวบ้านนี่ข้างๆครับ ก็เป็นพื้นผนังไม้หมดเลย เดี๋ยว อนาคตเจ้าของบ้านเขาจะต่อด้านหน้าเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นชานหน้าบ้านก็เลย ยังยังไม่ได้ทำ ส่วนตรงนี้ก็ประตูเรียบร้อยทำบันไดชั่วคราวให้ก่อนนะครับ โทษนะครับพี่ อ่ามีกุญแจ นะครับ <coughs> โอเคเข้ามาข้างในนะครับ พื้นเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น แบ่งไว้ห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนหลัก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ที่เขา บ้านกะเหรี่ยงเขาทำไว้ นี่ครับ ก็ใช้งานได้เรียบร้อยแข็งแรงแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเจ้าของบ้านเขาจะค่อยๆแต่งแล้วก็ เสริมส่วนต่างๆที่เขาต้องการต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ ร่วมทำบุญมาด้วยนะครับ นะครับ ครอบครัวน้องๆห้าคน นี่ ดีใจกันมาก แล้วก็ฝากถึง จิตอาสาคณะอื่นด้วยนะครับ ว่างๆแวะมาที่นี่ได้เพราะว่า ที่นี่หมู่บ้านนี้ไม่มีโรงเรียนไม่มีกศน เคยมี แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับก็เลย ไม่มีคณะไหนเข้ามาเลยนะครับไม่มีของมาแจกหลายปีแทบไม่ได้เจอ โลกภายนอกเลยแวะเข้ามาได้ครับบ้านแม่เทยนะครับ ตำบลแม่ตื่นอมก๋อยเชียงใหม่แต่ก็เป็นชายแดนจังหวัดตากนะครับก็ มาได้ครับ แจกของ ยังไงขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ การบริจาคช่วยเหลือครั้งนี้นะครับสร้างบ้านให้น้อง แล้วพบกันกิจกรรมหน้ากับ Help Keeper คนจิตอาสา ขอลงดอยไปพักก่อน ขอบคุณครับผม
เด็กชายนพนัท เกียรติวงศ์ครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้บ้านใหม่
ผมรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่พี่คณะได้มาสร้างบ้านใหม่ให้ ครอบครัวผมครับ ผมครับ
ครับเอาภาษาภาษา เหลียงด้วย
ฮะ
เออ
ดับลินฮะเตเดลาซอสักคือพาดุ ดับลินาโกงาหรอ บุเรีย
โอเคก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมบริจาคมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็น้องๆในบ้านใหม่ โอเคขอบคุณครับ ครับ